รถมือเดียวสวยกริ๊บไม่เคยติดแก๊ส ใครหาอยู่รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ พบกันอีกครั้งกับน้ำ TN Auto Car นะคะ และสำหรับรถมือเดียวไม่เคยติดแก๊สที่น้ำจะมารีวิวนะคะ เป็นตัว Toyota Camry นั่นเองนะคะ เป็นรถเก๋งพรีเมียมคาร์นะคะสำหรับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.0 Extimo แท้จากโรงงานเลยนะคะสำหรับตัวนี้เป็นปี 2011 นะคะ ราคาอยู่ที่ 389,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญไมล์น้อยมากนะคะ หลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าว่า Camry คันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะสำหรับในส่วนของตัวด้านหน้าเลยนะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวสปอตไลท์ที่เป็นสเปคเดิมโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีสเกิร์ตรอบคันชุดแต่ง Extimo แท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวสีเป็นสีขาวมุกนะคะ ขาวเดิมจากโรงงานนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีสวยกิ๊บเลย แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงาน ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็ดอกยางเต็มๆใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะคะ ด้านข้างก็มีสเกิร์ตแล้วก็ตกแต่งด้วยลายคิ้วที่เป็นลายเส้นโครเมียมนะคะ และดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็หรูหรามากๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกข้างสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ในตัวเลยนะคะ ติดฟิล์มกรองแสงให้แล้วเรียบร้อย ดีไซน์หรูหราโฉบเฉี่ยวนะคะ และดูแบบสปอร์ตมากๆนะคะสำหรับ Camry ตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างดีกว่าว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับในส่วนของตัวภายในนะคะ ตัว Extimo ภายในของเขาจะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะคะ ตกแต่งด้วยลายเส้นที่เป็น ลายไม้นะคะ ก็แลดูหรูหราสวยงามนะคะ กระจกเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็เช่นเคยนะคะ ความเดิมของตัวรถให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเช่นเคยนะคะ ก็น็อตไม่ขยับสักจุดหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวแล้วก็เจ้าของดูแลดีมากนะคะนี่ดูเลยสติกเกอร์น็อตไม่ขยับสักจุดหนึ่งเลยนะคะ ต้องบอกว่าได้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ การันตีเลย แล้วก็ภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลย พวงมาลัยนะคะ ตัดด้วยลายไม้สีอ่อน สวยงามหรูหรามัลติฟังก์ชันนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวน้ำจะลองบิดกุญแจให้ได้ดูเลขไมล์กันด้วยนะคะ ว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่กันแล้วนะคะ ไมล์อยู่ที่ 96,000 โลเท่านั้นเองนะคะ รถไมล์น้อยมากๆ แล้วก็เป็นรถบ้านแท้นะคะ เราซื้อจากเจ้าของโดยตรงนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เจ้าของดูแลดีมากนะคะ แล้วก็วิทยุต่างๆ แอร์ต่างๆ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ในส่วนของตัวแอร์ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะคะ สามารถแยกปรับอุณหภูมิ 2 ฝั่งได้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ต้องแย่งกันว่าฉันจะอุณหภูมิเท่านี้อะไรยังไงนะคะ แล้วก็คันนี้ม่านหลังไฟฟ้าด้วยกันแดดนะคะ ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได แล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สวยงามหรูหรานะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว Camry เขาอยู่แล้วนะคะ ดีไซน์ภายในของเขาก็จะหรูนิดนึงนะคะ แล้วก็สวยงามด้วย สำหรับตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานเลยนะคะเป็นเบาะเดิมโรงงานสามารถปรับไฟฟ้าได้2ฝั่งเลยนะคะคู่หน้านะคะปรับไฟฟ้าได้แล้วก็ตัวเบาะคนขับนะคะสภาพคือแบบใหม่กิ๊บเลยนะคะอันนี้ดูรู้เลยว่า เจ้าของดูแลดีจริงนะคะแล้วก็สภาพใหม่มากแล้วก็ปรับไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะมีระบบดันหลังให้ด้วยสำหรับเบาะคนขับนะคะ สวยมากเลยคันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วก็ความเดิมของตัวรถน็อตต่างๆไม่ขยับเลยสติกเกอร์โรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะ นี่การันตีเลยนะคะการันตีรถสวยเดิมจริงสำหรับคันนี้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่แบบหาสภาพแบบนี้อยู่น้ำรับประกันเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาชมก็ไม่เสียเที่ยวด้วยนะคะแล้วก็ห้องโดยสารด้านหลังก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะประตูทุกทั้ง4ด้านก็จะตกแต่งด้วยลายไม้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ด้านหลังมีแอร์ด้วยไม่ต้องกลัวเลยว่านั่งข้างหลังแล้วจะร้อนนะคะมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ภายในยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะคะเบาะสภาพดีแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยนะคะเป็นลายไม้เช่นเดียวกันเปิดปิดได้ สะดวกสบายมากๆนะคะแล้วก็นี่เลยนะคะมีช่องเล็กๆนะคะเอาไว้เชื่อมต่อกับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะเวลาเราต้องการหยิบของเล็กๆน้อยๆนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องลงรถแล้วไปหยิบนะคะสามารถหยิบตรงนี้ได้เลยนะคะ สภาพเบาะคือแบบสภาพใหม่มาก รายละเอียดแบบตามคลิปเลยนะคะแล้วก็มี safety belt ให้ทุกตำแหน่งเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ด้านหลังข้างหลังนี้จะเป็นม่านไฟฟ้านะคะ ภายในสวยกิ๊บเลยแล้วก็เพดานสภาพใหม่มาก น็อตต่างๆซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด สภาพสวยเดิมโรงงานจริงๆสำหรับคันนี้นะคะไมล์แค่ 96,000 โลเท่านั้นเองนะคะเจ้าของค่อนข้างที่จะใช้น้อยนะคะแล้วก็เป็นรถมือเดียวด้วยรถบ้านแท้เลยคันนี้ ด้านหลังนะคะมีโลโก้ Extimo แล้วก็มีสเกิร์ตให้รอบคันนะคะแล้วก็เซ็นเซอร์นะคะถอยหลัง2จุดนะคะสำหรับฝาท้ายนะคะสามารถกดที่รีโมทได้เลยค้างไว้แบบนี้เลยนะคะฝาท้ายก็จะเปิดแบบนี้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะมีตะข่ายให้เรียบร้อยเลยนะคะกันของร่วงของตกนะคะเวลาเราเปิดฝาท้ายขึ้นมา แล้วก็พื้นก็มีในส่วนของตัว ที่รองให้นะคะแล้วก็ภายในนะคะนี่ให้ดูเลยว่าท้ายเดิมจริงๆมีไฟส่องให้ด้วยนะคะตัวนี้ภายในเดิมเลย ท้ายเดิมการันตีนะคะเดี๋ยวน้ำให้ดูว่าเดิมยังไงนะคะในส่วนของตัวตะเข็บนะคะหรือว่าจะเป็นเม็ดอาร์คนะคะนี่ให้ดูเลยตะเข็บเม็ดอาร์คมีครบหมดเลยนะคะชัดเจน ท้ายเดิมๆนะคะ ไม่รับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำตัดต่อแน่นอนนะคะไม่มีแน่นอนนะคะสามารถตรวจสอบได้หมดนะคะ เรามีเล่มนะคะพร้อมโอนเลย มีเล่มพร้อมนะคะคันนี้ รายละเอียดสวยมาชมไม่ผิดหวังแน่นอนกล้าการันตีเลยนะคะสำหรับใครที่หาแบบรถเก๋งคัมรี่นะคะแล้วก็เป็นตัว Extimo ด้วยคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะคะสภาพสวยจริง เดี๋ยวน้ำให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะว่าเดิมเหมือนกันทั้งสองด้านไหมนะคะนี่เลยให้ดูเลยว่าน็อตเดิมเหมือนกันทั้งสองด้านแผ่นเพจเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมดนะคะแล้วก็สภาพสวยด้วย เบาะก็ปรับไฟฟ้าอย่างที่น้ำบอกเลยนะคะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับตัวเบาะภายในสวยกิ๊บ นี่เลยนะคะเหลี่ยมสันคมต่างๆนะคะเดิมๆโรงงานเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะเมื่อกี้น้ำทำให้ดูแล้วเนาะว่าในส่วนของตัวคัมรี่นะคะ ฝากระโปรงจะเป็นแบบโช้คนะคะช่วยทุ่นแรงในการเวลาเราเปิดฝากระโปรงนะคะเดี๋ยวเรามาดูทีละจุดกันเลยว่า ความเดิมของตัวรถนะคะนี่ให้ดูเลยว่า มาร์คสีเหมือนเดิมนะคะนี่เลยมาร์คสีแล้วก็น็อตไม่ขยับเลยคันนี้คันเดิมนะคะสังเกตไม่ง่ายนะคะคันเดิมความคมเหลี่ยมช่องต่างๆนะคะ อันนี้คือสภาพเดิมโรงงานจริงๆเม็ดอาร์คนะคะคมชัดทุกจุดไม่มีการเจียแต่งไลท์หรือว่าทำสีมาใหม่ไม่มีเลย คานด้านล่างนะคะตรงเป๊ะไม่มีการบิดเบี้ยวไม่มีการโดนนะคะนี่ มาร์คสียังมีให้เห็นอยู่ด้วยนะคะ คันเดิมแล้วก็คันนี้ ABS นะคะสังเกตว่ามีมาร์คสีทุกจุดเลย ให้ดูกันแบบซูมกันใกล้ๆเลยนะคะนี่เลย ดูกันชัดๆซูมกันใกล้ๆนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะ เดิมทุกจุดจริงๆนะคะคันนี้ ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงคันนี้ไม่เคยถอดนะคะนี่ฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยไขนะคะคันนี้ซีลขอบต่างๆสภาพเดิมโรงงานสติกเกอร์อยู่ครบหมดมก.ทุกอย่างอยู่ครบนะคะ น้ำก็จะพาให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะคะอย่างที่บอกว่าเพื่อประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะคะ โค้ดปั๊มต่างๆชัดเจน เบ้าโช้คนะคะมาร์คสีเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะคะอันนี้น้ำแบบซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะพี่ๆจะได้เห็นความเดิมของตัวรถ ทุกอย่างคือแบบสภาพห้องเครื่องคือใหม่มากและที่สำคัญคันนี้ไม่เคยมีการติดแก๊สนะคะใช้น้ำมันล้วนนะคะตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์4สูบ16วาล์วนะคะสำหรับตัวนี้มาร์คสีนี่สภาพเครื่องยนต์คือมาร์คสียังอยู่เลยนะคะเครื่องยนต์ไม่เคยมีการถอดด้วย มาร์คสีทุกอย่างอยู่ครบหมด ด้านล่างนะคะแห้งไม่มีไอแล้วก็น้ำมันไม่มีไหลเยิ้มเลยนะคะเครื่องแห้ง สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากเป็นเจ้าของตัวคัมรี่คันนี้นะคะตัว Extimo สามารถติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ฝากช่วยกดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้น้ำด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามและกระดิ่งหน้าช่องกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ